สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นคลิปของ ลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยนะครับ เช่นเคยครับก่อนจะดูคำเตือน ก่อนจะดูตัวเลขก็ดูคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ขอบคุณครับ ก็เขียนไว้แล้วนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับผม ขอกำลังแรงใจจากท่านผู้ชมและพี่น้อง FC ทุกคนนะครับขอกำลังใจนะครับ ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆที่ แอดโหลดลง โหลดคลิปลงในโทรศัพท์แล้วนะครับ ก็จะเด้งขึ้นที่โทรศัพท์ ของ FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ก็จะว่าได้พลาดคลิป ตัวเลขเด็ดๆดีๆนะครับเนาะ ก็ฮานอยเมื่อวานนี่ครับฮานอยของเมื่อวานนี่ ก็รู้สึกว่าจะเข่านะครับเนาะ รู้สึกว่าจะเข่า วิ่ง เข่ารูด2นะครับเข่ารูด2รอบปกตินะครับแล้วก็รอบวีก็เข้า1 2ตรงๆนะครับผม รอบวีเข้า1 2ตรงๆนี่ครับ วิ่งรูด2ครับบนครับเข่าตรงๆเข่าครับรูด2ก็ออก2ออก2ออก2 4บ่ครับออก2 4ครับออก2 4 5 2 4ข้างบนข้างล่างก็ จำไม่ได้ครับข้างล่าง แล้วก็ V นะครับ1 2นะครับ1 2ตรงๆนะครับ V เมื่อวานรัฐบาลไทยกับ ข่าวนะครับ เข่า07นะครับ70นะครับขอตัวกลับบนนะครับเนาะเลขวิ่งกับเข่าครับ เลขวิ่งกับเข่า7แล้วก็มาทั้งข้างล่างกับ2ครับ2เป็นตัวรองนะครับเนาะ ก็คงมี FC หลายคนนะครับคงจะถือนะครับเนาะ สำหรับฮานอยมือนี้เนาะครับสำหรับฮานอยวันนี้ เอาเฮาเบิ่งฮานอยก่อนครับเดี๋ยวสิสับสนกันนะครับดูฮานอยกันก่อนนะครับ สำหรับฮานอยมือนี้เนาะครับสำหรับฮานอยมือนี้ วิ่งรูดนะครับวิ่งรูด4กับ5นะครับรอบปกตินะครับวันนี้จะไม่เน้นให้นะครับเพราะว่า4กับ5นี่ แอดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาตัวไหนนะครับเพราะว่าพอๆกันนะครับ น้ำหนักพอๆกัน ถ้า FC ท่านไหนอยากรูดก็รูดทั้ง2ตัวนะครับบนนะครับบนอย่างเดียวนะครับ บนเท่านั้นนะครับ ส่วนจับคู่3 4 3 5 6 2 7 2 4 7 4 9 3 9 5 9 5 8นะครับ ตัวนี้นะครับเด้อ3 4 3 5 6 2 4 7แล้วก็4 9มา3 9ครับผมมัดรวม3หน่อยนะครับมัดรวม3หน่อย นะครับแล้วก็เน้นรอบปกตินะครับผมแต่ก็จัดได้ทุกรอบนะครับ เราไปเสี่ยงโชคได้ทุกรอบนะครับใครชอบรอบไหนก็ ไปจัดได้นะครับ แต่ว่าใครอยาก เสี่ยงตลอดปกติก็ได้ครับเสี่ยงโชคตลอดปกติก็ได้ครับที่ แอดลงให้นะครับเนาะนี่รอบปกติ แต่ส่วนมากนะครับแต่ส่วนมากก็จะเข้าประมาณ2รอบนะครับ อาจจะมี2รอบบ้าง3รอบบ้างนะครับแต่ส่วนมากคือ2รอบครับ V กับปกติ พิเศษก็ไม่ค่อยจะมาเท่าไหร่นะครับ ก็ ลองเบิ่งครับผม นี่คือรอบฮานอยนะครับฮานอยรอบ วันที่17เดือน6ปี65นะครับ ต่อไปครับผมต่อไปกับเบิง ของลาวครับนี่เบิงของลาวครับผมลาวพัฒนา ลาวพัฒนานะครับ นี่ครับ สำหรับงวดที่แล้วนะครับลาวพัฒนางวดที่แล้ว งวดวันพุธ ที่15นะครับ รู้สึกว่าจะเข่า8นะครับ เข่า8อย่างเดียวนะครับ เข่า8ตัว วิ่งนะครับ เข้า8วิ่ง เข้า8วิ่งนะครับ แล้วเลขในตาราง ก็รู้สึกจะมานะครับผมจำไม่ได้แล้วครับมาแอดจำไม่ได้ละ ก็ มาดูกันเลยนะครับลาวพัฒนาวันนี้วันที่17เดือน6ปี65นะครับ วิ่งรูดนะครับวิ่งรูด3กับ4นะครับ4น่าจะมาบนชัวร์นะครับ3ก็จะมา เป็นบนเป็นล่างก็ได้นะครับ เป็นบนเป็นล่างก็ได้นะครับผม ก็ให้ FC พิจารณาดูนะครับสำหรับจับคู่4 3 5 3 7 3 7 4 1 3 1 7 1 4 9 3นะครับ สำหรับเลข4ตัวนะครับ4ตัวกับ3ตัว1 3 4 7 1 7 3 4แล้วก็3ตัวครับ3 4 7 7 3 4นะครับประมาณนี้ครับผม ส่วนเลขตารางนะครับก็มี3 4 7 1 6 9 3 4 7 1 6 9นะครับ ใครมักตัวใดก็ จับคู่ได้ครับผม ประมาณนี้ครับ4กับ53 53ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้43ตัวเน้นนะครับ53 73 74 13 14นะครับนี่คือตัวเน้น ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกคนนะครับเนาะ พิจารณาเบิง ว่ามักว่าชอบตัวใดก็เอาไปหาเสี่ยงโชคได้ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกคน โชคดี โชคโชคหมานหมาน ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ทุกมือครับผม แต่ถ้าติดตามคลิปของแอดก็อาจจะทุกวันนะครับของ ฮานอยนะครับ ก็ก่อนจะจากกันก็อย่าลืมว่าครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับเด้อ จะได้ติดตามจะได้ทันคลิปใหม่ๆที่แอดโหลดลงมาเนาะครับเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ